สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาดูโก๋นผึ้งครับ ตี้ผมได้วางดักล่อผึ้งโพรงป่าไว้นะครับ ซึ่งวางไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ วันนี้มาดูครับ ปรากฏว่า วางไว้จุดนี้นะครับ สามโก๋น ก็เข้าสองโก๋นแล้วนะครับ โก๋นนี้ แล้วก็โก๋นหั้นครับ นี่ครับ นี่ก็เป๋นป่า ป่าใหญ่อยู่นะครับ ท้ายหมู่บ้านครับ ผึ้งชอบอยู่ก็ต๋ามโขดหินนะครับ ตี้เย็นๆ ครับ เนี่ยครับ เป๋นหน้าผาครับ บ่าผา ป่าใหญ่ครับ ของอำเภอแม่จัน จังหวัดเจียงฮายครับ ซึ่งจุดนี้ผึ้งจะมาอยู่ทุกปี๋นะครับ ผมก็เลยเอาโก๋นมาวางดักไว้ในตรงนี้สามโก๋นนะครับ ปรากฏว่าเข้าสองโก๋นครับ ภายในประมาณอาทิตย์ครับ ผมได้ไปวางหลายจุดอยู่นะครับ สองสามจุด เดี๋ยวจุดหน้าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทาไข่ผึ้งแล้วก็ฉีดฟีโรโมนครับในกล่อง เคล็ดลับก็ผึ้งชอบอยู่ตี้เย็นๆ นะครับ เย็นๆ ชื้นๆ แล้วใก้แหล่งน้ำครับ ก๋านวางก็ต้องดูว่าบริเวณนั้นมีผึ้งหากิ๋นก่อนนะครับ ซึ่งทุกๆ ปี๋ครับ แถวนี้มีครับ มีผึ้งหากิ๋น ผมก็ได้มาวางครับ ปรากฏว่าก็เข้าครับ เก็บอีกทีก็เดือนนี้ก็ประมาณ มกรา กุมภา เก็บอีกประมาณเมษาครับ เมษาบ่เกินพฤษภาครับ ค่อยมาเก็บครับ ค่อยมาถ่ายอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกะขั้นตอนก๋านฉีดฟีโรโมนทาไข่ผึ้งครับ ตี้จุดต่อไปครับ ไปครับ ติดตามกั๋นครับ ครับ หลังจากผมได้วางไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ลองมาอัปเดตครับ โก๋นนี่ก็วันก่อนก็ตะวานะครับ ก็มีผึ้งมาสำรวจครับ แต่วันนี้ยังเห็นเงียบอยู่นะครับ เห็นประมาณห้าตัวถึง 10 ตัวนะครับ มาดูโก๋นนี่ครับ โก๋นนี่ก็เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ แม่มันอยู่ปากรูนะครับ เข้าแล้วนะครับ หลังวางได้ประมาณอาทิตย์ครับ 2-3 วันแรกก็เข้าแล้วครับ วันนี้เพิ่งมาอัปเดตครับ ครบอาทิตย์พอดีครับ บรรยากาศก็เป็นป่านะครับ รอบๆ ครับ เป็นสวนสักสวนยางครับ ผึ้งมันจะชอบอยู่เขตปลอดสารพิษนะครับ สารเคมีนะครับ ผึ้งจะชอบครับ พื้นที่ไหนที่ใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลงเยอะก็ส่วนมากจะบ่ค่อยอยู่นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โก๋นอื่นแหมครับ โกนนี่ก็ยังบ่มาเข้าเตื้อนะครับ แล้วโกนหน้านะครับ นั่นก็ยังบ่เข้าเตื้อนะครับ แต่อันบนนี่เข้าเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ยังครับ อันนี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โกนไหนตี้บ่เข้า เฮาก็ต้องมาเช็คครับ ทุกอาทิตย์ ต้องเปิดเช็คในรังครับ ทุกครั้งอาจจะมีมดแมลงอย่างอยู่ในรังในโกนนะครับ มันบ่เข้านะผึ้งนะครับ เวลาผึ้งมาสำรวจนะครับ มันจะมองว่าเป็นอันตรายต่อมันครับ มันจะบ่ปานางพญาหรือว่าพรรคพวกมาเข้านะครับ เฮาต้องหมั่น ประมาณอาทิตย์นะ ต้องมาเปิดทำความสะอาดมันครับ ทาไขผึ้งแล้วก็ หรือว่าฉีดฟีโรโมนก็ได้ครับ ซึ่งผมได้ทำในคลิปแรกๆ ครับ ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันเรื่อยๆ ครับ โปรดติดตามนะครับ ครับ นี่มาอัปเดตอีกอาทิตย์นะครับ โกนนี่ก็เข้าเพิ่มแล้วครับ ผ่านประมาณ 1 อาทิตย์ครับ เข้าอีกหนึ่งรังครับ หนึ่งโกนแล้วครับ เคล็ดลับก็ หลักๆ ก็คือหมั่นตรวจเช็คดูกล่องโกนนะครับ ทำความสะอาดรังไหนตี้มันบ่เข้านะครับ ทาไขแล้วก็ฉีดฟีโรโมนครับ ตี้ผมได้ทำลงในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เคล็ดลับก็มีประมาณนี้ครับ หาแหล่งวางตี้ใก้น้ำนะครับ ใก้น้ำตี้เย็นๆ นะครับ เป๋นป่า สังเกตดูตี้มีผึ้งนะครับ ผึ้งออกหากิ๋น เคล็ดลับก็มีอย่างบ่นักครับ สถานที่นี่ก็เป๋นคอกวัวครับ นี่ก็เข้าหลายโกนแล้วนะครับ วางไปตลอดแนวปู๊นครับ ครับ หลังนี่ก็มาอัปเดตหื้อดูนะครับ เข้าอีกแล้วครับ เคล็ดลับหลักๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ หนึ่งคือ วางใก้แหล่งน้ำ อยู่ในป่านะครับ และมีผึ้งออกหากิ๋นนะครับ ต๋ามแหล่งนั้นนะครับ แหล่งพื้นที่นั้นนะครับ หมั่นทาไข่ผึ้งฟีโรโมนนะครับ ในโก๋น เช็คทุกอาทิตย์นะครับ โก๋นไหนตี้บ่เข้าครับ เคล็ดลับก็มีประมาณนี้นะครับ จะใดก็เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ